สวัสดีครับ จะอยู่กับ GameZeeDGeneration นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ในเกม World of Warship นะฮะ เซิร์ฟเวอร์เอเชียนั่นเองครับ วันนี้ก็เล่นเรือคิมสันนะฮะ เป็นเรือของอเมริกา เรือพิฆาตนั่นเองฮะ ตอนนี้อยู่ใน map Ocean Standard ฮะ หรือว่า map ที่ เป็น ทะเลกว้างๆเลยฮะ ไม่มีเกาะหรือว่าอะไรกั้นเลยนะฮะ แล้วก็ เรือคิมสันนะฮะ เป็นเรือ tier 4ของอเมริกานั่นเองฮะ ก็คือ อ้อชน เดี๋ยวก่อนฮะ กำลังจะชนกัน ก็ จะพูดอะไรดี เนี่ยฮะ เดี๋ยวอธิบายนี่เลยดีกว่า ตอร์ปิโด อาวุธหลักของเรือพิฆาตนะ ของอเมริกาเนี่ย เรือคิมสันเนี่ย ตอร์ปิโดฮะ ได้แค่ วิ่งระยะ 5.5 กิโลเมตรฮะ ความเร็ว 56 เคนอต ก็ถือว่าใกล้เลยทีเดียวฮะ เพราะว่าถ้าเป็นของญี่ปุ่น เรือ tier 4ฮะ น่าจะวิ่งได้ประมาณ 7 กิโลนะ แต่ว่าที่โดดเด่นกว่าเรือญี่ปุ่นตรงนี้ฮะ จำนวนตอร์ปิโดนั่นเองของเราเนี่ยได้ 12 ลูก ก็คือฝั่งละ 6 นะฮะ มี 2 ฝั่ง ฝั่งละ 6 แต่ของญี่ปุ่นเนี่ย ถ้า ไม่แน่ใจนะ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ 8 ลูกนะฮะ แต่ว่าปล่อยได้แค่ครั้งเดียว ก็คือมันจะหันได้รอบอะฮะ ปล่อยได้แค่ครั้งเดียวนั่นเอง ก็ความสามารถของเรือพิฆาตนะฮะ ก็คือความคล่องแคล่วนะฮะ ความคล่องตัวในการหลบหลีก แล้วก็การพรางตัวจากศัตรูนี่เองฮะ จะมี skill เสริมก็คือ เนี่ยฮะ เป็น smoke นะฮะ ก็คือพ่นควันนะฮะ เนี่ยฮะ ก็คือนี่คือ การพ่นควันของเรือพวกเรานะ ก็คือเมื่อเราอยู่ในหมอกนะฮะ ศัตรูก็จะมองไม่เห็นเรานั่นเอง แล้วก็ความสามารถอย่างก็คือนี่ฮะ นี่ครับ เป็น booster เพื่อให้แบบ เรือเราเนี่ย แล่นเร็วขึ้น แล่นเร็วขึ้นประมาณ น่าจะประมาณ 2-3 เคนอตได้นะ ก็คือ ทำให้มันเวลาเราจะพิฆาตศัตรูเนี่ยฮะ เราสามารถแล่นเข้า ถึงตัวศัตรูได้ไว แต่เสียงเดียวฮะคือเรือมันเกาะบางไปหน่อยฮะก็คือ ตายง่ายนั่นเอง ก็ตอนนี้ ผมเริ่มเข้าใกล้ฝั่งศัตรูแล้วฮะ ผมจะใช้สมาธิในการเล่น อาจจะเงียบนิดนึงนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เราเจอศัตรูแล้วด้วย ต้องระมัดระวังตัวนะฮะเพราะว่า ศัตรูก็คือเรือ ลาดตระเวนนะฮะก็คือยิงแรงพอสมควรแหละ แล้วก็ อย่างเรือคูมะเนี่ยเป็นของเรือญี่ปุ่น เป็นเรือลาดตระเวนแต่ว่า มีตอร์ปิโดมาด้วยนะก็คือสามารถยิงตอร์ปิโดได้เหมือนกัน เนี่ยแล้วก็ปืนนะยิงระยะ 8.6 กิโลปืนของเรือคิมสันเนี่ยยิงไม่ถึงอะ ยิงใกล้มากเลย คือยิงไม่ถึงอะว่าง่ายๆเหอะ ก็ตอนนี้เราต้องระวังตัวนะฮะเพราะว่า เราผ่าวงเขาเข้ามา เรายิงได้แล้วนะฮะแล้วก็จัดการเลยฮะทดสอบเลย ไม่โดน กระสุนมาแล้วนะ ก็คือเมื่อเรายิงออกไปนะฮะตำแหน่งของเรือเราก็คือจะเปิดนะฮะ ทำให้ฝ่ายศัตรูเนี่ยมองเห็นเรือเราฮะ ก็จะโดนยิงแบบนี้ฮะ เราต้อง ถอยก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ฝั่งศัตรูมองเห็นเราหมดแล้วนะฮะ เรือดั้งเดิมนะฮะ คิมสันเนี่ยถ้าเกิด ใครที่เพิ่งซื้อมาฮะ ปืนเนี่ยปืนจะเป็นท่อเดี่ยวนะฮะปืนท่อเดี่ยวแต่ว่าพอเราอัพปืนแล้วเนี่ยปืนจะเป็น2ท่อฮะ เมื่อยิงได้ที2ลูกก็คือ ยิงได้กระบอกละ2ลูกนี่เองก็เท่อยู่นะผมว่า ปืนเบามาก แหมทำไมมันวิ่งเข้ามาใกล้ล่อตาล่อใจเราขนาดนี้ ว่าเราจะเลี้ยวกลับไปทิ้งตอร์ปิโดใส่เลยนะฮะนี่นะเป็นตอร์ปิโดของเพื่อนเราเนี่ยเองน่าจะโดนนะเนี่ย แหมเลี้ยวหลบด้วยเป็นไงสุดยอดจริง ใกล้ตายแล้วฮะตัวเหลือเลือดแค่ 4,000 เราก็ ถ้าเรายิงได้อย่างนี้เรื่อยๆนี่เราอาจจะได้จมลำนี้โอ้ไฟไหม้อยู่ด้วยนะฮะ จะได้หรือเปล่าเนี่ย ไม่เหลือครับ โอ้ยกระสุนมาข้างๆนะฮะ ก็คือตอนนี้นะฮะไอ้รูป เนี่ยฮะ กระบอกปืนหน้ามันแตกนะฮะก็คือจะซ่อมไม่ได้นั่นเองก็คือยิงไม่ได้แล้วฮะ ก็คือใช้ได้แค่3ปืนที่เหลือนั่นเอง ตอนนี้เกมมันค่อนข้างกดดันเลยแหละครับ ก็เดี๋ยวต้องใช้สมาธินะฮะก็เงียบนิดนึงฮะ นี่คือเรือเครื่องบินอ๋อเดี๋ยวผมโดนยิงเนี่ยแป๊บนึงนะ จะพูด ก็เจอเรือเครื่องบินมันโดนยิงก่อนแล้ว นะเราจะไปพิฆาตเรือเครื่องบินมานะเพราะว่าเรือเครื่องบินเนี่ย จะมีแค่ปืนที่ยิงอัตโนมัตินะข้างๆมันจะค่อนข้าง เราค่อนข้างจะได้เปรียบในการ เข้าโจมตีนะ แต่เราต้องอ้อมฝูงของ กองทัพเรือของฝั่ง ศัตรูให้ได้ก่อนเนี่ยผมจะวิ่งตัดหน้าไปเลย โดนกระสุนยิงอีกแล้ว มันตาย ทำไมกระสุนมันเยอะจริงๆฝั่งเรานี่ตอนนี้ จมไป3ลำแล้วฝั่งศัตรูก็จมไปแค่ลำเดียวนะก็คือ ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบเลย แล้วเกมกำลังตึงเครียดเลย
Engine boost activated.
เราเจอเรือเครื่องบิน โอ้ เลือดเหลือน้อยฮะ เลือดเหลือนิดเดียวเองฮะ ผมไม่ต้องเข้าไปถึงต่อฮะ ยิงเอาดีกว่าปลอดภัยฮะ
Smoke generator started. Engine boost deactivated.
เรียบร้อยครับ โอ้ยตอนนี้ผมเหลือเลือด <laughs> ตายแล้ว เมื่อกี้เหลือเลือด300เอง โดนยิงตายเลย โดนตอร์ปิโดไปลูกหนึ่งที่ตูดเลยฮะ ท้ายเรือ